Pappa kom hjem. Pappa kom hjem med ta for ไม้ฟืนมา ไว้ตัดฟืนนะคะ คุณสาไปขนฟืน มีคนรู้จักเขาให้ฟรี ไปขนฟืนไว้มาตัดทำเป็นท่อนฟืน เอาไว้ทำเป็นฟืนค่ะ ได้มาสามรอบ สามรอบของรถลาก คงจะพอไหมเนี่ย สำหรับ winter หน้านะคะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะไม่พอ เพราะว่าบ้านเก่าหน้าต่างก็เก่าประตูก็เก่า ไม่เก็บความร้อนความเย็นเข้าได้ค่ะ ช่วงหน้าหนาว ใช้ฟืนเยอะ Går det bra, pappa? โอเค Godt.
Det siste.